สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมคุณยายเก็บพริกนะคะ อากาศมันก็จะร้อนๆหน่อย โอ้ย นี่นะคะ คุณยายเก็บพริก คุณยายเก็บพริกอะไรคะ คุณยาย อุ้ย คุณยายงอน คุณยายของงอนนะคะ ลูกไม่มาช่วยเก็บพริกคุณยายงอน
แล้วก็ช่วยกูบอก
อะไรนะคะ คุณยาย คุณยายได้พริกเยอะไหม
เพิ่งจะมาเก็บเที่ยเลย
โห คันอะร้อนด้วย
ต้องไม่เต้หมวกไปไงแล้ว
เนี่ย ไม่ใช่หมวกเหรอแม่
หมวกเฮียเลยหมวกใหญ่ไม่เอา
โอ้ย คุณยายพูดจา
ไม่พอเลย
หยับโคยมากเลยอะ
เตี้ยเลย
เนี่ยดูพริกคุณยาย พริกอะไรนะแม่
จินดา
พริกจินดานะคะ
ไม่ใช่จะดกมันแน่น
คุณยายก็ร้อนแดดก็ร้อน ถามอะไรก็จะงึ่นๆหน่อย เป็นลูกชาวสวนนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง มันร้อนมาก มันร้อนมากๆ บอกเลยว่ามันร้อน มันร้อนดูพริกแม่นะคะ พริกจินดา ตามนี้เลย แค่นี้แหละนะคะ ไปก่อนนะคะ ช่วยคุณยายเก็บพริกก่อน คุณยายมาเก็บพริกนี่ คิดดูมือคุณยายเล็บ เล็บคุณยาย
ไม่รู้เลยพริก
เล็บคุณยายนี่ต้องสีแดงด้วยนะคะ ไม่งั้นไม่มีแรงเก็บใช่ป่ะยาย ใช่ไหม ไหนยายดูดิ ดูเล็บยายดิ
คนต้นมันก็ต้องช่วยต้นด้วย
เนี่ย อืม คุณยายนี่
ไม่ลูกนะทางนี้ข้างในนะ
คุณยายนี่ว่า คุณยายนี่ต้องเก็บพริก เล็บแดงๆ ถ้าเล็บไม่แดงไม่มีแรงเก็บพริก ใช่ไหมคะ คุณยาย คุณยาย เดี๋ยวมาช่วยนะ ไปวางกระเป๋าวางอะไรก่อน โห มันร้อนอ่ะ คุณยายมาเก็บอะไรตอนนี้ ตอนเย็นคุณยายทำไมไม่เก็บอ่ะ
ไม่เก็บตอนนี้จะไปเก็บ ตอนเย็นไม่ว่าง
คุณยายจะไปไหน ไปเต้นหน้านาคเหรอ
ไปเต้นหน้าหน้า
โอ้คุณยายนี่คณะทัวร์ลงเยอะนะเนี่ย
เชื่อไม่จะ ดีอยู่บ้านเปล่า
งั้น แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปช่วยคุณยายเก็บพริกก่อนค่ะ บ๊ายบายทุกคน